โบรกต่างชาติให้เป้าราคาทองคำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ที่ระดับ สามพัน เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์ค่ะ ราคาทองคำที่เป็นขาขึ้นแล้วก็ขยับทำ all time high เรื่อยๆ ทำจุดสูงสุดใหม่ ทำลายสถิตินะคะ ตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ ทะลุผ่านระดับ สองพันห้าร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์แล้วพักตัวอยู่ที่บริเวณ สองพันห้าร้อย เหรียญบวกลบตรงจุดนี้ แล้วยังมีโอกาสขยับขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้มุมมองทองคำในตลาดโลกในขณะนี้นะคะ หลายฝ่ายมองค่ะว่าทองคำจะเป็นสินทรัพย์ที่น่าจับตามากๆ นอกจากให้ผลตอบแทนสูงที่สุดแล้วนะคะ ยังมีโอกาสให้ผลตอบแทนสูงขึ้นอีกเรื่อยๆ อย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ในปีนี้คาบเกี่ยวไปจนถึงปีหน้าค่ะ ไปดูกันสักนิดนะคะ ล่าสุดค่ะมีมุมมองจาก Citigroup ออกมานะคะ ว่าราคาทองคำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเห็นแน่ๆ ที่ระดับ สามพัน เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์นะคะ ส่วนไตรมาส สี่ ปีนี้มีโอกาสที่ทองจะสามารถทะลุแล้วกลับขึ้นไปยืนเหนือ สองพันห้าร้อย เหรียญได้อย่างแข็งแกร่งนะคะ ให้เป้าไว้ที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ค่ะ มีมุมมองจากหลายสำนักนะคะ มองว่าทองคำน่าจะไปได้ไกลค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ บี เอ็ม ไอ ที่คาดการณ์ว่าทองคำจะพุ่งขึ้นไปแตะระดับ สองพันเจ็ดร้อย เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์หากว่าเฟดได้มีการทยอยปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงนะคะ ตั้งแต่ในช่วงเดือนกันยายนไปจนถึงช่วงปลายปีค่ะ โดยการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายของเฟดที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงหลังจากนี้นะคะ จะช่วยลดต้นทุนค่าเสียโอกาสในการถือครองทองคำ เนื่องจากทองคำเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีผลตอบแทนในรูปแบบของดอกเบี้ยค่ะ นอกเหนือจากนี้การปรับลดดอกเบี้ยจะกดดันทำให้ดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลง ซึ่งจะเพิ่มความน่าดึงดูดทองคำ ทำให้สัญญาทองมีราคาถูกลงสำหรับผู้ถือครองสกุลเงินอื่นนะคะ ขณะเดียวกันนักลงทุนพากันเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ท่ามกลางความวิตกกังวลใจในสถานะความตึงเครียดในตะวันออกกลาง รวมไปถึงสงครามระหว่างรัสเซียยูเครน และความไม่แน่นอนเกี่ยวกับการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา ที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้ค่ะ มาดูในโบรกบ้านเรากันบ้างนะคะ ทางด้านของแม่ทองสุก เอ็ม ที เอส gold ค่ะ มองว่าราคาทองคำโลกได้ทำสถิติปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นทะลุ สองพันห้าร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์ในรอบนี้นะคะ มองว่าโอกาสทองคำจะไปต่อค่ะซึ่งในแง่ของผลตอบแทนไปดูในเชิงเทคนิคเนี่ย ในปีนี้ตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้ทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นมาแล้วถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยังไงก็ตามค่ะ การขยับขึ้นมาของทองในรอบนี้นะคะ ที่ระดับ สองพันห้าร้อย เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์นะคะ มีโอกาสที่ทองอาจจะมีการขายทำกำไรนะคะ โดยมีแนวรับอยู่ที่ระดับ ส พันสี่ร้อยแปดสิบ เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์ แนวรับถัดไปอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ ถ้าหากว่าทองย่อมาเป็นจังหวะของการเข้าซื้อค่ะ และไปขายที่แนวต้าน สองพันห้าร้อยสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ ต้านถัดไปอยู่ที่ สองพันห้าร้อยสามสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ค่ะ แต่ยังไงก็ดีนะคะ ถ้าเกิดว่ามาดูการซื้อขายทองคำแท่งในประเทศไทยจะเห็นได้ว่าบาทของไทยที่มีสัญญาณของการแข็งค่าที่สุดในรอบปีเนี่ยทำให้ผลตอบแทนของทองคำทรงๆตัวนะคะ เพราะก่อนหน้านี้บาทที่อ่อนค่าทำให้ผลตอบแทนของทองคำพุ่งได้ผลประโยชน์สองเด้ง คือค่าเงินบาทที่ผันแปรและราคาทองที่เป็น capital gain จากส่วนต่างที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นค่ะ แต่ทองคำในรอบนี้ปรากฏว่าบาทแข็งค่าที่สุดในรอบปีทำให้ทองคำทรงๆตัวอยู่ที่ระดับ สี่หมื่นเจ็ดร้อย บาทอยู่ในกรอบนะคะ ซึ่งตอนนี้ให้แนวต้านไว้ที่ระดับ สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท แนวรับ สี่หมื่นสี่ร้อย บาท ซึ่งสามารถซื้อได้เมื่อทองคำย่อลงมาที่บริเวณแนวรับค่ะ ทางด้านของแม่ทองสุขแนะนำนะคะ ให้ลงทุนในกรอบระยะสั้นไปก่อนค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ค่าเงินบาทยังเป็นปัจจัยหลักในการกดดันราคาทองคำในประเทศไทยนะคะ ขณะเดียวกันมีรายงานข่าวเข้ามานะคะว่าทางด้านของธนาคารกลางจีนตอนนี้หลังจากที่ชะลอการซื้อทองคำไปสองเดือนทำให้หลายฝ่ายจับตานะคะว่าตกลงแล้วจีนจะสะสมทองคำเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเหมือนในอดีตหรือไม่ เพราะก่อนหน้านี้ซื้อสะสมเรื่อยๆ ซื้อสะสมเรื่อยๆ แต่ชะลอไปสองเดือนค่ะ ล่าสุดสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานนะคะ โดยอ้างอิงแหล่งข่าวว่าตอนนี้ธนาคารหลายแห่งในจีนได้รับโควต้าใหม่จากธนาคารกลางจีนให้เข้าซื้อทองคำ โดยโควต้าใหม่ที่ได้รับการอนุมัตินี้จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้สิงหาคมค่ะ โดยการซื้อโควต้าใหม่ในการเข้าสะสมทองคำนั้นหลายฝ่ายมองว่าอาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะคะที่จะหนุนทำให้ทองคำเป็นขาขึ้นจากปัจจัยการซื้อของจีนค่ะ โดยมองว่าจีนมีความต้องการที่จะซื้อทองคำเพิ่มขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าทองคำจะอยู่ในจุดที่ราคาสูงสุดเป็นประวัติการณ์ค่ะ แต่ว่าปกติแล้วในอดีตเนี่ยจีนมักจะลดโควต้าการนำเข้าทองคำเมื่อเงินหยวนอ่อนค่าเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐยังไงก็ตามการระงับการนำเข้าโควต้าของทองคำในช่วงที่ผ่านมานะคะ ก็เกิดจากภาวะที่ราคาทองคำมีสัญญาณของการพักตัวก็เลยทำให้มีการระงับการนำเข้าในช่วงระยะเวลาอันสั้นนั่นเองนะคะ นักวิเคราะห์บอกว่าการซื้อทองคำของจีนมีบทบาทมากนะคะ ในการผลักดันทำให้ราคาทองคำพุ่งสูงตั้งแต่ช่วงมีนาคมเมษายนค่ะ และถ้าหากว่าความต้องการซื้อทองคำของจีนยังคง มีเพิ่มขึ้นก็จะทำให้ทองคำพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าตอนนี้ทองคำถือว่าอยู่ในระดับจุดสูงสุด ถ้าจีนยังซื้อในราคาที่แพงนั่นหมายความว่าความต้องการถือครองทองคำของจีนยังคงมีอยู่ และจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ดันทำให้ราคาทองคำนั้นพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ข้อมูลของสภาทองคำโลกระบุนะคะว่า ธนาคารกลางจีนไม่ได้ซื้อทองคำเข้าคลังสำรองเป็นเดือนที่สามติดต่อกันในเดือนกรกฎาคมค่ะ โดยยังคงถือครองทองคำอยู่ที่ระดับ เจ็ดสิบสองจุดแปด ล้านออนซ์นะคะ โดยทางด้านของธนาคารกลางจีนเป็นผู้ทองคำเป็นผู้ที่ซื้อทองคำรายใหญ่ที่สุดของโลกในปีที่ผ่านมาซื้อไปทั้งหมด เจ็ดจุดสองสาม ล้านออนซ์นั่นเองค่ะ ทองคำตอนนี้นะคะทุกฝ่ายมองว่ายังน่าลงทุน เพราะ หนึ่ง เป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัย สอง นะคะ เป็นสินทรัพย์ที่มีเสน่ห์ถ้าเทียบกับสินทรัพย์อื่นๆที่ไม่ค่อย outperform เท่าไหร่นะคะ สาม ความต้องการทองคำจากสินทรัพย์ปลอดภัยเนื่องจากภาวะของการขัดแย้งระหว่างประเทศ ภาวะสงครามนะคะ รวมไปถึงเรื่องของแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยในระดับต่ำทำให้จูงใจเข้าถือครองทองคำค่ะ มองว่าทองคำยังคงเป็นเทรนด์ขาขึ้นรอบใหญ่นะคะ และทองคำจะเป็นอีกหนึ่งสินทรัพย์ที่มีเสน่ห์และน่าลงทุนสำหรับนักลงทุนต่อเนื่องในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ยาวไปจนถึงปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ